แต่ดีแล้วแบบนั้นสะดวกดีล้างรถล้างลา
ใช่ มันง่าย
ครับ
ย้ายง่ายฮะ
เราเป็นคนชอบล้างรถ
เออ
<laughs>
เอาขึ้นปุ๊บง่าย แต่ก่อนทำแท่นตรงนู้นเป็นปูนแล้วมันแตก
อืมเป็น
เลยรื้อเลย
อืม มาเอารถครับ ให้ช่างมาลากแล้ว ได้อยู่เนาะพี่ไม่ต้องถอดกันชน
ไม่ต้องไม่ต้องพี่
โอ้ไม่ต้องถอด
อันนี้พี่กิตไม่ได้ไปไหน
ยังฮะยังไม่รอเรา
รอผมใช่ไหมผมว่าแล้วต้องรอผม พี่ถ้าพี่จะซ่อมรถไปร้านนี้ก็ได้ครับอยู่ทางไปลมเก่าผมไปทำมาจากลมเก่า
อ๋อลมเก่า
ใช่
ที่ร้านอะไรอ่ะ
ชื่อร้านอะไรนะพี่
ชื่อร้านพุทธิสารการช่าง
อ๋อวุฒิสารที่เข้าไปในโรงเก่าหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับตรงสามแยกห้วยมะเขือเลยตรงสามแยกเลยครับก่อนมันจะเป็นปั๊มน้ำมันเก่าครับของผมอ่ะ
อ๋อสามแยก
ใช่ใช่
อ๋อที่อยู่ซ้ายมือเปล่าปั๊ม
ก่อน
ซ้าย
อ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็สวยนะ
เบนซินรุ่นเก่าต้องเจอรุ่นเก่าเนาะพี่เนาะ
ครับได้ครับถ้าเป็นติดรุ่นเก่าส่วนมากนี่คนรุ่นใหม่ก็ทำไม่ได้ครับ
โอ้ไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
เพราะตัวนี้เป็นอะไรนะเป็นทองขาวอ่ะ
เนื้อทองขาว
ใช่ครับ
ต้องจูนเก่งๆ เดี๋ยวนะ
นะครับ สะอาดมาก
บางคนช่างรุ่นใหม่นี่เห็นแล้วก็ยอมเลยครับ
อืมเขาไม่เป็นเขาไม่รู้ เหมือนแต่ก่อนอะไรช่างอะไรนะ
บางทีเดี๋ยวนี้เขาสอนแต่
ที่อยู่ตรงอะไรช่างดมหรือเปล่า ที่แต่ก่อนตรงเนี้ย โค้งอะไรบิ๊กซีเป็นโลตัสช่างดม
ไม่ผมไม่ค่อยรู้จักอะของเก่าอะเอ้ยลุงศักดิ์นะครับ
อ๋อไม่ค่อย ยางมันสึกอะ
ต้องแดง
ยางมันอ่อนหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ซื้อมาสภาพที่พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่
เดี๋ยวให้พี่ดึง
อยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกัน
เป็นคำเป็นคูณ ทำเป็นรู้เลย
อันนี้พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เลยมาอย่างนี้เลย
ดิบมาก
เออพอดีพี่นี่เอาฝากให้น้อง นี่เช่ามาเยอะ
โอเคอะ
ของนี่แหละอะไรนะ ผงไขมันหลวงปู่ทิม ให้พี่เป็น เฮงเฮงเฮง ของวัดระฆัง แล้ว ก็ได้พายของพายกุมารของหลวงปู่ทิมมา
โอ้หลวง ปู่ทิมด้วย
ของพายกุมาร
เก็บไว้บูชา
เก็บไว้บูชา
พร้อมยังพี่
เอาละ
แล้วน้องอ๋อผมอะไรไม่เป็นไรใช่ไหมพี่ได้ไหมเดินได้เลย
ได้ ไม่ต้องเบรกครับเลี้ยวอย่างเดียว
อ๋อ
ไม่ต้องเบรกเลย
ก็ไปช้าๆเอา
ครับ
ไปช้ามาแล้วพี่เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมโทรหาครับ
ครับโชคดีโชคดี
ไปครับ
โอ้ข้างในยังสวยใส่อยู่
ใส่อยู่ไหม
หายากกระบะหายาก น้องเขาจะออกได้
โอ้คันนี้ล้อ
รถญี่ปุ่น ไปครับไป กระจกมัวนะ ลากไปโอ้ ข้างในสะอาดมาก นี่แหละเราจะแบบเดิมๆเลย รถใหม่ป้ายแดง ข้างในสีสวยมากข้างในกิ๊กเลย ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่อู่ทำการเข็น ไหวไหม มันน่าจะเปิดแล้วล่ะ เออ
จอดไว้
แสดงว่าไม่ได้ชาร์จแบตให้ผมใช่ไหม
ไม่ว่ามันติดได้ไง
อืม มาลองดูดิติดไหม แบตใช่ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกเออออกก่อนออกให้ก่อน โอ้ยแบตแล้วนะ
มันไฟแบตไม่มีเลยมันเป็นตาขาวๆไปแล้ว
สีแดงน่าจะต้องการแห้งด้วยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
พวกนี้มันเติมกันได้ไหม
ได้เติมได้มันดึงออกเฉยๆ
โอ้
อ๋อ
เม็ดนะ
มันกึ่งมัน ให้รปภ.เข็นช่วยตั้งนาน สรุปแบตหมด
ดีเพิ่งออกนั้น เดี๋ยวออกเครื่องมือ ออกเครื่องมือก่อน
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลหล่มสัก
โอ้แบตแท้นะ
มันยังใช้ได้ไหมแบต
น่าจะใช้ได้แต่ต้องไปชาร์จให้เต็ม
เมื่อกี้ผมดับไปสักพักนึงแล้วพอกุญแจมันเปิดเข้าไปมันก็หมุนตึ๊ดๆๆเหมือนเมื่อกี้นี่แหละแล้วมันก็ไม่ติดแล้วแบตก็หมดไปเลย
แต่แบตมันน่าจะเสีย ก็คือเอาไปชาร์จทิ้งไว้สักให้เต็มดีๆเลย
ใช่ไหม ให้เขาถอดอันนี้ให้เลยใช่ไหม
ก
ใหม่ด้วย
็ถอดหม้อนี่ออกเลยออกไปชาร์จที่ร้าน
เติมน้ำกันด้วย
ถ้าไปชาร์จที่ร้านเขาถ้าต้องการแห้งเขาจะชาร์จให้เราด้วย ไม่งั้น เอาจอดทิ้งไว้ร้านก่อนเดี๋ยวผมจะการชาร์จให้ อีกวันหนึ่ง
วันหนึ่ง
เต็มๆเพราะว่าชาร์จแบตนี้ต้องวันหนึ่งเต็มๆ
หรือจะเอาไปจอดที่ร้าน เอา ใช่ไหม
ถึงจะเต็ม
เป็นไง
มา
รถเก่า
ซื้อมาในราคา350,000
เฮ้ย กำลังกลับบ้านครับจ่ายเงินแล้วเรียบร้อย ไม่รู้ ต้องขับลองดูสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องแบตครับ แบตที่มันไม่ได้ชาร์จนะ แต่ช่างเขาบอกว่ายังใช้ได้อยู่ เดี๋ยว ตอนเย็นนี้จะเอาไปชาร์จดูถอดไปชาร์จไว้ที่ร้านแบต ให้เขาเติมน้ำกันให้ด้วยแล้วก็ ความร้อนครับเรื่องความร้อนเมื่อกี้ขี่ไป ไม่รู้อากาศมันร้อนด้วยมั้งเนาะ ความร้อนขึ้นเกือบสุดเลยนะ เกือบถึงไอ้ขีดขาวๆข้างบนเลย เนี่ยขีดขาวๆเนี่ย ตอนนี้แฟนก็นู่นครับขับรถมอเตอร์ไซค์นู่นเดี๋ยวเราตามไป